ดูมือนะเพื่อนๆ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้เนี่ย ตื่นมาข้างนี้ไม่เป็นไรนะ ข้างนี้ปกติ ข้างนี้อ้วน ข้างนี้อ้วน ข้างนี้ปกติ เดี๋ยวอังน้ำอุ่นหน่อย อังกระเป๋าน้ำร้อนหน่อย เช้าเช้าดื่มขิง น้ำขิงกันเพื่อนๆ น้ำขิงเปล่าๆนะ โอ้ยร้อน น้ำขิงร้อนๆ เออนอกบ้านหิมะยังไม่ตกเพิ่มนะเพื่อนๆนะ เพราะเมื่อวานดูเออพยากรณ์อากาศบอกว่าเช้านี้หิมะอาจจะตกเพิ่ม แต่ส่องหน้าต่างออกไปแล้วยัง เหมือนเดิมอยู่นะ ยังไม่มีอะไรเพิ่มมา ขนาดกระเป๋าน้ำร้อนนี่ยังเย็นไวเลยนะ เพราะว่าอากาศมันเย็นในบ้านด้วย เดี๋ยวป้าดูซิว่ามันกี่องศา ตัววัดมองไม่เห็นต้องดูในโทรศัพท์ ตอนนี้นะเพื่อนๆนะ ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ วันนี้ดวงอาทิตย์จะเห็นเวลา เก้าโมงสิบสามนาที ณ ตอนนี้นะ เวลาเนี่ย เดี๋ยวนี้เนี่ย ลบสิบหก นอกบ้านนะ ลบสิบหกองศา เอ่อ วันนี้หนาวสุดแค่สิบหกนะ ไม่ ไม่ มีเพิ่มไหม หิมะไม่ตกนะ ท้องฟ้า อึมครึมเฉยๆ อืม ดูสิ อุ๊ย อุณหภูมิสูงขึ้นเนาะ วันจันทร์น่ะ วันจันทร์อุณหภูมิสูงขึ้นนะ อยู่ที่ลบหกองศา ไอ้ที่เห็นนี่คือวันจันทร์นะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้ให้ดูวันจันทร์ อืม แต่วันนี้สูงสุดก็คือลบสิบหกองศา เราอยู่เมืองหนาวสิ่งแรกที่ทำได้ก็คือใส่เสื้อผ้า อุ่น เสื้อผ้าที่สามารถกันหนาวได้ จุดเตาผิงเวลาเราหนาว ออกนอกบ้านก็แต่งตัวให้เหมาะสม เออ ทุกอย่างอุ่นหมดรองเท้าอุ่น ถุงเท้าเสื้อผ้าทุกอย่างอุ่น ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ชุดชั้นในก็ต้องอุ่นด้วยนะ อุ่นนั้นหมายถึงว่า ทำจากเอ่อใยสงเคราะห์หรือว่า เอ่อเนื้อผ้าชนิดที่พิเศษที่ใส่แล้วทำให้ร่างกายเราอบอุ่น ภาษานอร์เวย์ เขาเรียกว่าอุ่น ภาษาบ้านเราอุ่น ใกล้ๆกัน อืม อุ่น อุ่น ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ ทำจากเนื้อไอ้ขนสัตว์ มันก็มีนะ แต่ ก็มีบางกลุ่มที่ชอบใช้อยู่ บางกลุ่มก็ไม่ชอบใช้ เพราะมันคัน สำหรับป้าไม่ใช้นะขนสัตว์ คันมาก ป้าจะใช้เป็นใยสงเคราะห์มากกว่า เบาสบายอุ่นดีด้วย โอ้อังมาสามนาทีแล้ว ตื่นมาเมื่อเช้าเข้าห้องน้ำตกใจเลย ทำไมนิ้วบวม เนี่ยบวมตั้งแต่ตรงนี้ลงไปเลยเนี่ย บวมอยู่ข้างเดียว ข้างนี้ไม่บวม บวมข้างนี้ ลายนิ้วนี่หายหมดเลยอ้วนท้วนสมบูรณ์เลย พอนิ้วเราบวมไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อืม โอเคนะเพื่อนๆขอนั่งอังไปอย่างนี้สักระยะก่อน เนี่ยสี่นาทีแล้วเนี่ย จ้าสวัสดีค่ะ